สวัสดีจ้าครับ วันนี้ตื่นแล้วเรากำลังจะไปดู OPPENHEIMER ตอนนี้เพร์ลกำลังกด Grab รอจะไปที่เวสเกตนะไปเริ่มวันเดินทางไปดู OPPENHEIMER กัน อันนี้เราดู OPPENHEIMER จบแล้ว แล้วก็มากินโคโค่กินโคโค่แต่ว่ากูยังหาที่ที่เหมาะกับการคุยกันกับพวกมึงไม่ได้ ก็เลยพอแป๊บพอแป๊บพอแป๊บเนี่ยมึงดูดิมันมีเสียงพวกเนี้ยกูจะมาพูดเรื่อง OPPENHEIMER พวกมึงได้ยินได้ไงวะกูเดินเล่นก่อนกลับมาเล่าให้ฟังนะ อ่ะกูมาเดินอีเกียกับเพร์ลแล้วก็คือแบบเดินวนเยอะมาก แล้วก็หามุมนั่งเว้ยสรุปก็คือจิบชาเพลินทำอะไรก็ไม่รู้ติงตองมาก
จิบชา
อะไรจะมาสรุปเรื่อง OPPENHEIMER แต่กูไม่รู้ว่ามันไม่กูพยายามจะไม่ spoil แล้วกันนะ
ขึ้น spoil alert อีกตรึดตรึดตรึด
ไม่ขึ้นอ่ะ เพราะว่าเราจะไม่ spoil ครับ เป็นหนังที่ในตัวอย่างมึงมีอยู่แล้ว มึงก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามันมีไอน์สไตน์กูชอบไอน์สไตน์จัดเลย แม่งแม่งแบบจี๊ดจี๊ดทุกทุกแบบทุกอันที่ออกมาแม่งดูแบบเออเหมือนแบบเขาไปถ่ายแค่หนึ่งวันอ่ะหนึ่งวันคือแบบตั้งแต่เช้าเย็นๆแค่นั้นเออแต่เป็น
หนึ่ง เป็นที
key แต่เป็น key อันนี้ก็ติด spoil ไปเลยก็เป็น key ป่ะวะมันก็ไม่ขนาดนั้นนะ มันไม่ได้แบบเฟกกับเรื่องว่าไปนู่นไปนี่ แต่ว่ามันก็พอจะมีปมบ้างแต่ว่าวิธีการเล่าอ่ะก็อย่างที่พวกมึงรู้สไตล์โนแลนถ้าหนังแบบเนี้ยมันจะ category ไปอยู่ในดันเคิร์กนะเว้ยของโนแลนมันจะไม่เหมือนแบบแบทแมนหรือ Dark Knight ที่มึงแบบเฮ้ยเหี้ยเย็ดแม่นี่คืออะไรวะเนี่ยไม่เหมือน Inception ที่แม่งแบบล้ำจัดไม่ใช่ แต่มันจะเป็นแบบดันเคิร์กมันจะค่อยๆเล่าไป แล้วมึงจะถูกกลืนเข้าไปหนังแม่งแบบเหี้ยมากสองชั่วโมงกราฟนิ่ง
มันก็ไม่นิ่งอะคือถ้าเส้นเรื่องอะนิ่งแต่ว่าถ้าสมมุติว่าความรู้สึกร่วมในหนังอะ
ความรู้สึกนิ่ง
ไม่แต่ควรกลัวแบบว่าควรมีจุดหวาดเสียวหลาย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 อันที่แบบนั่งหลับตาเอามือปิดตาแบบลุ้นไปกับ
อืม แต่ปาไม่มีเลยปาแบบเซ็งอ่ะ
หนัง
แบบกูรู้ระเบิดเนี้ยมันต้องระเบิดทำไม แล้วไงต่ออะไรเงี้ย
แต่ตอนที่นับถอยหลังปล่อยระเบิดเนี่ยอันนั้นน่ะลุ้นใจเต้นเลย
ลุ้นเหรอ ปาไม่ลุ้นเลย อันนั้น อันนั้นเป็นเป็นคือรู้ว่ามันเป็น wave ที่ peak แต่ว่ามันเฉยชาที่สุดละในเรื่อง เพราะว่าเหมือนเหมือนเรา spoil มาแล้วอะโลกใบนี้ spoil เรามาแล้วว่าสงครามโลกอะจบด้วยการที่ไอ้เหี้ยนั่นระเบิด เพราะฉะนั้นใครก็รู้
ไม่ความไม่อินเข้าไปในหนังเลยเมื่อกี้ไหนบอกว่าซึมซับเข้าไปในหนัง
ว่า ไม่ไม่ไม่แต่ว่าความซึมซับเรื่องอื่นไง เรื่องบทอะไรตรงอื่นอะแล้วก็ acting ของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์โคตรดี แล้วมุกมุกไอ้สตาร์คสโต๊กเนี่ย กูไม่รู้พวกมึง ถ้าสมมติว่าใครได้เข้าไปดูแล้ว
อย่า
อันนี้ไม่ spoil อันนี้เป็นมุกก็ถือว่ามันมีโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นะ คุณจะได้รู้ แล้วคุณจะได้ไป get มุกว่าสตาร์คมันคืออะไร ไอ้เหี้ยปั่น ชอบมุกนี้สัตว์ถึงขั้นกูต้องทวิตอ่ะ กูแบบเหี้ยแม่งดีจัดเลยวะ มุกนี้แม่งสุดยอด แล้วเนี่ยเมื่อกี้แวะเจอ บี วาย ดี อยากไปลองขับเหมือนกันนะ
น่ารักนะดอลฟิน
ดอลฟิน เฮ้ยมันใหญ่กว่าที่คิดนะ เดี๋ยวให้เพิร์นไปหาของก่อน เพิร์นกำลังจะซื้อของไปแคมป์ แต่ว่าไม่ได้แคมป์ที่อื่นนะ แคมป์ในห้องตัวเอง โอเค ไป
บ๊ายบาย
ไม่เคยกินนะ เพิ่งรู้ว่ามันมี
เอ้าแต่โบบ้าเขาเคยกินที่อีเกีย
ไม่ใช่ เพิ่งรู้ว่ามันมีให้เราอะนั่งในพวกโซนเฟอร์นิเจอร์แล้วก็กิน คือปั๊มเห็นเครื่องแต่มันไม่ได้กินแบบนี้
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
อืม
ของไปเป็นน้ำส้ม
มันมีนะ
แล้วแก้วก็น่ารัก
มึงสามารถมานั่งท่ามกลางเฟอร์นิเจอร์ที่เราเดินดูในอีเกียแล้วก็ กิน boba tea ก็เยี่ยม ครั้งแรกดีเหมือนกันแปลกดี แล้วมันก็ดูตลกตลกอ่ะ ดูแบบทุกอย่าง make up อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ make up อะไร
Mock up
mock up mock up cafe เออประมาณนั้น
mock up คาเฟ่
ใช่ได้ enjoy สวัสดีจ้าครับ เรากลับมาถึงห้องแล้วนะ ก็พักผ่อน
ตามอัธยาศัย
ตามอัธยาศัยกินคงกินข้าวแล้วเฟิร์นก็ซื้ออะไรปลาร้ามาแล้วเหม็นมากเหม็นหึง
โอ้ยต้องเอาขยะไปทิ้งไงขยะอยู่หน้าห้องอะทุกคนไม่เตือนเพลินเลยนะทุกคน
ทำไมปลอมจังอะพูดพูดแบบปกติ
แบบนี้แหละทุกคน
ไม่ขอร้องอย่า fake เราเราคุยกับคนปกติ
จริงๆคุยกับปามาคือเฟซแบบนี้คือธรรมชาติ
ไม่นะ มันดูมันดูตลกดูปลอมมากเลย
แล้วตลกแล้วคนอื่นจะหัวเราะได้หรือเปล่า
ไหนหัวเราะหน่อย
ฮะ
เออเราก็ซื้อปูด่างกลับมาด้วย นี่เราเอาปูด่างมาแทน
พูดอย่างอีเกีย
แทนปูด่างอีเกีย ของจริงนะเว้ยปูด่างจริงนะเว้ยไม่ใช่ปูด่างปลอมแบบเอ้ยแล้วเราเสือกไปอยู่ในเอ mock up cafe อ่ะเออนั่นแหละวันนี้ก็น่าจะพอเท่านี้นะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องกลับกัน
อุ้ยเพื่อนอยากกลับไปพรุ่งนี้จัดห้องแล้วก็ถ่ายอาณาจักรเพื่อให้ทุกคนดูกัน
เฮ้ยแต่อย่า spoil ดิเราคุณไป spoil คนอื่นเขาอาณาจักรเฟิร์นอ่ะ
แต่ว่าเอาจริง
อาณาจักรเฟิร์นอ่ะยิ่งใหญ่มาก
ไม่ที่ spoil อ่ะมันไม่เคยเกิดขึ้นทุกคนก็รู้
อ๋อเฟิร์นจะขายทิ้งแล้วเหรอ
ไม่ทุกคนก็รู้
เฟิร์นจะไม่เอาเหรอสิ่งนั้นนะ
ว่าเวลาเราบอกว่าเราจะ
ถ้าเฟิร์นจะให้
ว่าเราบอกว่าเราจะไปไหนเราไม่เคยได้ไปทุกคนรู้
เออดูกันดูดู ไม่รู้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ๋อ
subscribe กดกระดิ่ง
ไม่รู้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ